ใจคนคอยทำไมมันเหงาอย่างนี้ ทุกวินาที ทำไมมันช้าจัง อย่าร้องอีกแล้วเพลงของหนูนะ รักแต่เธอคนเดียว ไม่เหลียวไปมองใคร รักเธอมากกว่าใคร ใจทั้งใจฉันมีแต่เธอ ต่อให้ได้พบเจอ ไม่มีวันนอกใจเธอไม่มีวัน จะทำให้เธอต้องเสียน้ำตา รักแต่เธอคนเดียว ไปจนชั่วนิรันดร์ ใจกันรักมากกว่าใคร